สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อโครเชต์ต่อดอกวงกลม ลายดอกทานตะวัน รหัสคลิปคือ MF115 EP นี้เป็น EP 2 เราจะมาถักเกสรค่ะ ที่อยู่ตรงกลางของดอก A หน้าตาของเกสรจะใช้ผังนี้ ผังลายจะมีลงไว้ที่เว็บไซต์ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ จากผังลายตรงนี้ จะถักให้ดูทีละแถวนะคะ ค่อยๆถักตามค่ะ แถวที่1จะเป็นโซ่ อ่านกลับแบบนี้นะคะ แล้วแถวที่2ขึ้นตรงนี้ แถวที่3แถวที่4จบด้วยแถวที่5จุดที่ต้องระวังก็คือจุดที่มีเน้นสีตรงนี้ค่ะ เกสรที่เราถักนะคะ จะคือตัวสีน้ำตาลตรงนี้ เราจะถักเกสรตรงนี้ไว้ก่อน วิธีถักดอกนี้ให้เร็วนะคะ ถักเกสรไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการถักสีเขียว และขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นการถักกีบ ตอนที่ถักสีเขียวกับถักกีบจะอยู่คลิปเดียวกันนะคะ อยู่ EP 3 ใน EP 2 จะถักตัวนี้ค่ะ ที่เป็นตาราง ลักษณะของชิ้นงานออกมาจะเป็นแบบนี้ เริ่มนะคะ วิธีเริ่มงานแบบโซ่ ถ้าเราต้องการเก็บเศษที่มันเป็นสองด้าน อันนี้เศษมันจะเหลือด้านเดียว เหลือตอนที่เราจบ จุดที่เราเริ่มต้นจะถักแล้วเก็บเศษมาเลยนะคะ วิธีถักเก็บเศษ เราคล้องไหม แล้วถักโซ่ปกติก่อนนะคะ อันแรก ดึงห่วงเข้ามาแล้วล็อก ปกติเวลาเราถักโซ่เราก็จะถักแบบนี้ แต่อันนี้เราจะถักแบบซ่อนเศษนี้ จากห่วงแรกที่เราเริ่ม นี่นะ ค่อยๆดูนะคะ เราจะตวัดไหมตัวนี้ขึ้นมาข้างบน เส้นนี้ค่ะ เอาหัวเข็มลงด้านล่าง แล้วดึง ผ่านออกมา เส้นมันจะอยู่ข้างบน อันที่หนึ่งแล้วนะ อันที่สองถักธรรมดา อันที่สามค่ะ ตวัด เอาหัวเข็มลง ประคองให้ดีนะคะ จะอยู่ท่านี้ ดึงผ่าน ไหมจะขึ้นไปอยู่ข้างบน 3แล้วค่ะ 4 4ถักธรรมดา 5ช้อน 6ธรรมดา 7ค่ะ 8ธรรมดา มันจะเก็บเศษเส้นนี้ขึ้นมาเลย แล้วพอมาถึงตรงนี้เราตัดได้เลยค่ะ มันจะเป็นการถักและเก็บเศษมาในตัว ตรงนี้จะเป็นโซ่8นะคะ พอได้โซ่8เสร็จแล้วนะ ต่อไปถักโซ่9ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 และ9ลายที่ถักต่อไปคือพอ1คอ พันหัวเข็ม แทงลงไปตรงหลักที่8ตรงนี้ ถักพอ1คอ ขึ้นมามี3รวบ2แล้วก็2โซ่2ค่ะ พันหัวเข็ม ข้างบนเป็นโซ่2นับข้างล่าง1 2ข้ามมา2ช่อง จบโดยการที่ถักโซ่4ถ้านับตรงนี้นะคะจะเป็นช่องแถวที่1โซ่4เสร็จแล้วนะเราแทงลงไปตรงจุดเริ่มต้น แทงค่ะ ดึง แล้วผ่านออกมา จบแถวที่1เก็บเศษมาด้วยงานจะเป็นแบบนี้ ต่อไป ลายมันจะถักพลิกกลับไปมานะคะเริ่มตรงนี้ถ้านับช่องมันจะมีอยู่3ช่องถ้านับหลักตรงกลางมันจะมีอยู่2หลัก โซ่4ค่ะ พอโซ่4เสร็จแล้วหมุนกลับแถวที่เราถักคือด้านบนนี้นะ หมุน พันหัวเข็มลงช่องนี้ค่ะ ถักพอ1คอ ต่อไปโซ่2ถักพอ1คอลงไปบนหลัก โซ่2พอ1คอ อันนี้แถวที่2นะคะ โซ่2พันหัวเข็มลงไปในช่อง ถักพอ1คอ จบด้วยโซ่2พันหัวเข็มค่ะ แล้วนับตรงนี้ขึ้นมา หรือนับข้างบนก็ได้นะคะเว้นตรงนี้2หน้าตามันจะเหมือนกับฝั่งทางนี้ ถ้าตรงนี้เป็นโซ่4นะเวลาจบตรงนี้ให้ระวังค่ะเพราะว่าลายมันจะต้องมน แถวที่2ตรงนี้เวลาจบจบด้วยโซ่1นะตรงนี้นะคะ พอโซ่1เสร็จแล้วนะ ด้านล่างเว้น2เหมือนเดิม2คือด้านบนเนี่ย ตรงนี้เป็นโซ่4นะคะ อันนี้เป็นโซ่1แล้วก็พอ1คอ ให้ระวังแถวที่2กับแถวที่4แถวที่2นะคะ ตรงนี้เป็นโซ่4แถวที่3เป็นโซ่5พอถักโซ่5เสร็จแล้วหมุนกลับค่ะ หมุนกลับมาพันหัวเข็มถักพอ1คอ โซ่2ถักพอ1คอ โซ่2ถักพอ1คอ โซ่2ค่ะ ถักพอ1คอ ตอนจบแถวที่3ให้ระวังนะคะ ตรงนี้เป็นโซ่2แต่ข้างล่างตรงเนี้ยนับแค่1ช่อง เพราะว่าแถวที่2มันจะต้องสอบเข้า ด้านฝั่งนี้เป็นโซ่4ด้านฝั่งนี้เป็นพอ1คอกับโซ่1แต่ถ้าเป็นแถวที่3นะคะ อันนี้เป็นโซ่5โซ่5จะแทนพอ1คอโซ่2แล้วเราก็ถักตามลายมาระวังตอนจบ แถวที่4เป็นแถวที่ต้องระวังค่ะ ขึ้นด้วยโซ่4อีกรอบหนึ่ง โซ่4แล้วหมุนกลับ ถักลงไปหลักเดิม เราจะต้องลดโซ่นะคะ2กับ4ให้ระวังเรื่องโซ่ไม่อย่างนั้นงานของคุณออกมามันจะไม่มนค่ะมันจะกลายเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้มันจะเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกัน สี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่ว่าขอบมนนะคะ ฝั่งนี้ขึ้นด้วยโซ่4ฝั่งนี้เวลาจบจบด้วยโซ่1พันหัวเข็ม นับโซ่ไป2ช่องค่ะ1 2ลง ช่องที่3ช่องที่3แทนพอ1คอนะ ทีนี้มาดูแถวสุดท้าย ถ้าเรานับจากลายนะคะแถวสุดท้ายจะเป็นแถวที่5 1 2 3 4แล้วก็5เราใช้โซ่5นะคะแล้วหมุนกลับมา ลดลายค่ะ พันหัวเข็มข้ามตรงนี้1หลักลงหลักที่2ลายที่ถักของแถวที่5จะเหมือนแถวที่1โซ่2พันหัวเข็มค่ะ ลงหลักถัดไป มันจะต้องมี2ช่องเหมือนกับตอนที่เราถักแถวที่1จบตรงนี้นะโซ่2พันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วลงตรงริม ลงตรงริมนะคะนับตรงนี้แค่1ช่อง ถักพอสองคอ งานจบแบบนี้ พอจบเสร็จแล้ว ถักโซ่หนึ่งเพื่อเป็นการล็อกโซ่ วิธีเก็บเศษโดยที่เราไม่ใช้ เข็มปัก cross stitch นะ เราจะใช้วิธีซ่อนไหม เราถักโซ่หนึ่งเสร็จแล้วเราดึงตรงนี้ พอเราดึงเสร็จแล้วนะคะ ซ่อนไหมมาตามลาย แล้วเดี๋ยวแถวถัดไป เราจะใช้สีเขียวถักเพื่อปิดลายตัวนี้ค่ะ เก็บซ่อนเศษ โดยการใช้เข็มโครเชต์เราจะใช้วิธีนี้ได้ก็ต่อเมื่อเรามีการเปลี่ยนสีนะคะ ปกติเวลาเก็บเศษเราจะต้องใช้เข็มปัก cross stitch แล้วเราเหลือหางไว้แบบนี้ ชิ้นงานออกมาหน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้าแล้วก็มนมน ถ้างานของคุณไม่ออกมาเป็นแบบนี้คุณถักผิดนะคะ จำนวนที่จะต้องถักทั้งหมด เท่ากับจำนวนดอกที่เราต้องการถัก จากผังที่เราคำนวณไว้นะคะ ดอก A เราจะต้องใช้ทั้งหมด55ดอก และที่เป็นดอก B ดอก B จะเป็นดอกตัดมุม2ดอก เพราะฉะนั้นถักตรงนี้ค่ะ57ชิ้น แล้วคลิปต่อไป เราจะมาถักให้มันเป็นหน้าตาของดอก A ค่ะ โดยที่สีที่ใช้ก็คือสีเขียว สีเขียวเวลาถักนะคะ มันจะทำให้ตัวเกสรเนี่ยมันนูนขึ้นมาแบบนี้ แบบนี้ค่ะ มันจะนูนๆขึ้นมา สีเขียวจะเป็นตัวแบ่งลาย ถ้าคุณใช้สีเดียวนะคะ EP ต่อไปก็ สามารถใช้สีเดิมเนี่ยค่ะ ถักต่อไปเลยจนครบขนาดของดอกไม่ต้องตัดไหมนะคะ แต่ถ้าเปลี่ยนสีลายนี้จะสวย ข้อมูลทั้งหมดนะคะ และผังลายจะมีเขียนไว้ที่เว็บไซต์ค่ะ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ถ้าคุณดูผ่านมือถือแล้วมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปค่ะคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอจะโชว์ออกมา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อลงคลิปใหม่ๆ คุณจะได้ชมก่อนใครค่ะ ที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ